โอเค สวัสดีค่ะ Ladda pa tour วันนี้นะคะ จะพามาชม งาน Thai Festival ที่เมือง เบรวิกนะคะ เมืองเบรวิก ที่เมืองเบรวิกค่ะ นี่ค่ะ เป็นตอนนี้กำลังบรรเลงดนตรีไทยนะคะ ซึ่งชาวไทยที่นี่ ทุกคนได้รำลึกถึงท่านเพื่อที่จะให้ ได้รำลึกถึงท่านในวันที่ท่านเสด็จมาในเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาชมบริเวณรอบๆงานนะก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นการแสดงดนตรีไทยของจากเมืองไทยล้วนๆนะคะ เห็นไหมทุกคนสวยงามค่ะ หัวม้วนไฮไฮยิ้มสวยๆค่ะ มาจากเมืองไทยล้วนๆเลยค่ะนะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะดนตรีไทยบ้านเรานี่ค่ะ Thai Festival Brevik 2023 นะคะ 22 Juli 2023 ค่ะ นี่ค่ะ แล้วดูบรรยากาศก่อนที่จะมีขบวนนะคะ ไฮ สาวๆ สวัสดีค่ะ สวย สาวๆ ยิ้มให้กล้องหน่อยลูกสาวๆ ค่ะ เห็นไหมคนไทยค่ะ ใส่ชุดไทยสวยๆ กันเลยค่ะโอ้ยสวยมากค่ะ สวยมากค่ะ หนูจะรำขบวนจะรำประมาณกี่โมงคะ
ตั้งขบวนตอน 4:15
ต้องขบวนเสร็จก่อนถึงจะรำใช่ไหม
10:45ตั้งขบวนไป
อ๋อ ตั้งขบวนไปที่เสด็จพ่อร.5ก่อน โอเคค่ะ ชุดสวยค่ะ ชุดสวย เห็นไหมคะ ชุดไทยสวยงามนะคะ เอมมี่อ่ะ เอมมี่ถือให้ยาย ยายจะเดินไปตรงนี้ตรงดูเสื้อผ้า เดินตามมายาย
มากับพี่จุ๋มเวลาแต่เช้าเลย7 โมง
โอ้ใส่ชุดสวยค่ะหันกล้องหันกล้องหน่อยนี่ดูคนไทยนี่เห็นไหมคะใส่ชุดสวยมาก ชุดสวยมากคุณพี่ๆก็ใส่ชุดสวยทุกคนเลยค่ะ จะเข้าขบวนนะคะ โอเคสวยเห็นไหม นี่ลูกมายายดู นี่ค่ะดูเสื้อผ้าค่ะสวัสดีค่ะ โอ้เจออีกแล้วเสื้อผ้าสวยค่ะ ขายหลายอย่างนะคะ วันนี้ดูสิคะเสื้อผ้า นี่ของเรามาจากไทยใช่ไหมคะ เห็นไหมคะแม่ค้าสวยวันนี้ นี่ของมาจากไทย นี่ร้านค้านะคะ ร้านค้าในงานมีขายเยอะๆเลยค่ะ มีร้านค้านี่350ค่ะชุดนี้ งานนี้นะคะ ทุกคนจะรำลึกถึงพระองค์ท่านที่จะมา นี่มีน้องลิสามาด้วย ลิสา ฮัลโหลลูก ลิสาเอมมี่ฮัลโหลลูกนะเที่ยวงานเหรอคะ มาฟังดนตรีไทยนะลูกเนาะ เห็นไหม
เก่าวันนั้นนี่
ใช่น้อง
ไปเฉดนี่จำได้
เห็นไหม เดี๋ยวจะย้ายไปเมืองอื่นแล้ววันนี้
ย้ายแล้วเหรอ
จะย้ายแล้ว
ไม่ย้ายหรอก
โอ้ยก๋วยจั๊บน่าทานค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยก๋วยจั๊บวันนี้น่าทาน
ไปทุกอย่างนะคะ
เห็นไหมคะนี่ก๋วยจั๊บมาอีกแล้ว เดี๋ยวต้องสั่งกลับบ้านหน่อยก๋วยจั๊บค่ะ ร้านอาหารเยอะ สวัสดีค่ะ คนสวยค่ะ คนสวย สวัสดีค่ะ แม่ค้าสวยจังเลยวันนี้ ขายหลายอย่างนะคะ วันนี้ มาจากไทยล้วนๆค่ะ อาหารไทยค่ะ เห็นไหมคะ อาหารไทยของเรา
เดี๋ยวไปเอาก๋วยเตี๋ยวอีกก่อน
สวัสดีค่ะ
จ้า
โอ้มาปลาส้มมาอีกแล้ว คุณพี่ชุดไทยไปไหนไม่มาใส่เขาใส่สวยๆหน่อย หาเสื้อไทยมาใส่สวยๆหน่อย
เสื้อไทยไม่มีมีแต่เสื้อแม่ยาย
เห็นไหมปลาส้มต้องเอายังไงต้องเอาปลาส้ม
ส้มแกงเหล็กแกงขี้เหล็ก
เอาปลาส้มกล่องหนึ่งปลาส้มกล่องหนึ่งเอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ อุ้ยปลาทอดก็น่ากิน นี่ค่ะนี่ค่ะ จ้ะ ใส่เครื่องให้ด้วยนะจ๊ะ ใส่เครื่องไม่ได้ ใส่ของซื้อของ กินอร่อยเลยค่ะ นี่ค่ะร้านค้า ตอนนี้ขบวนเรายังไม่เดินไปที่ท่านนะคะ แต่ก็ชมร้านค้าไปก่อนไฮไฮสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไหนล่ะ เป็นคนขายแล้วเหรอ คนขายเป็นฝรั่งกัน ขนมหวานค่ะ เดี๋ยวจ่ายตังค่าปลาส้มให้เขาก่อน อุ้ย เอาหน่อย นี่ค่ะ ป้าสุซานเรามาแล้ว วันนี้เป็นนางงามเลยป้าสุซานสวัสดีค่ะคุณป้า โอ้ยสวยค่ะ สวยวันนี้เต็มยศเลยค่ะ ชุดไทย <laughs> เห็นไหมคะ เยี่ยมเยี่ยมสวยทุกวัน วันนี้ไม่ขายใช่ไหมวันนี้มาเป็นนางงาม โอ้ขายก็ยังเอาอีกโหป้าของเรา เก่งจังเลยเห็นไหมป้าใส่ชุดสวยค่ะคุณป้าสุซานเรา เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเอาทางนี้ก่อน มีปลาส้มด้วยลูกเอาไหมป้านะซื้อปลาส้มไปอันถุงนึง จ่ายค่าปลาส้มเขาก่อน ฮะเอามาสิ หล่อนมาสิหล่อนก็เอานะเป็นคุณนายเอมมี่ยืนขึ้นสิชุดสวยๆเซ็กซี่หน่อยเห็นไหมคะนี่เอมมี่เซ็กซี่มากเลยจ้าโอเคโอเคเซ็กซี่เซ็กซี่เอาจ่ายปลาส้มก่อน เท่าไหร่นะคะ
ไม่ขึ้นราคาหรอก
อร่อยอ่ะอันนั้นกินแล้วอร่อยมาก เอาต่อ แม่ค้าไปไหนเอ่ยซื้อขนมหน่อยค่ะ
เบิ่งหน้ากูก่อนก่อนสิแซวเบิ่งหน้ากูก่อน
ขายยังไงคะขนมคะ
ขนมกล่องละ70ค่ะ
70เนาะอันนี้หนึ่งอัน แล้วก็
กี่กล่องคะ
กล่องนึงค่ะอันนี้กล่องนึงนะคะ กล่องละ70คนนะคะ มีเขามีหลายอย่างด้วย มี หมูทอดมีลูกชิ้น อันนี้ลูกชิ้นเนื้อหรือหมู
ลูกชิ้นหมูค่ะ250ค่ะ
ลูกชิ้นหมู250นะ ลูกชิ้นถุงหนึ่ง ลูกชิ้นถุงหนึ่งแล้วก็ ซื้อลูกชิ้นถุงหนึ่ง250แล้วก็อันนี้อีก70นะคะ อาหารขนมหวาน70ค่ะ อลิซาเบธหันหน้ามาด้วยนะอลิซาเบธก็ซื้อของค่ะอลิซาเบธเอมมี่ก็ซื้อหมูย่างหมูย่างสองไม้ เขาบอก ของอาหารกินเยอะแยะเลยค่ะ โอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก๋วยเตี๋ยวไก่ร้อนๆไหมจ้าส้มตำยำแหนมจ้า
โอ้ เตี๋ยวไก่ร้อนๆจะเอาอยู่ก๋วยเตี๋ยวอยากกินอยู่
กุ้งทอดจ้า
จะกินก๋วยเตี๋ยวอยู่อยากกินเดี๋ยวแป๊บนึง ไหนของคุณนายสายสมอนไหมนี่ใช่ไหม
คะ
ไหนของสายสมอนขายตรงไหน
สายสมอนไม่รู้เหมือนกันค่ะนั่ง
เหรอเขาก็บอกว่าเขาขายตรงไหน เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวไก่
อันนี้ส้มตำไม่ตวงจ้า
ก๋วยเตี๋ยวไก่น่ากินค่ะ ไหนอ่ะ เออเดี๋ยวไปขอสวัสดีกระโปรงบานใช่ไหม ท่านคะสวัสดีค่ะโอ้วันนี้แต่งตัวสวยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ Ladda pa tour นะคะพอดีทำ YouTube อยู่ ก็จะเอางานนี้ลง YouTube ด้วยที่ช่องของลัดดาเอง ลัดดานี่อยู่เมืองขายจักรอยู่เมืองพัสเกนค่ะขายจักรแล้วก็ ขายนั่นด้วยโอ้วันนี้สวยมากเลยค่ะ สวยมากไหมไหนนี่เห็นไหมคะนี่ท่านทูตสวยมากนะคะเห็นไหมสวยงามค่ะ ใส่ชุดไทยสวยงามนะคะ นี่ลองด้วย นะคะ สวยค่ะสวยค่ะ นะคะมีท่านทูตสวยงามนะคะ วันนี้เราได้ท่านทูตสวยงามด้วยวันนี้ มาจากออสโลนะคะ ท่านทูตท่านมาจากออสโลค่ะ เดี๋ยวไปดูร้านต่อไปนะคะ
ค่ะท่านทูตวิมลพัชระรักษาเกียรตินะคะ
ไปจ่อหน้ากล้อง
จากออสโลค่ะ
ท่านทูตเรามาจากออสโลนะคะ กลุ่มของท่านทูตก็แต่งตัวสวยค่ะ ท่านทูตเป็นกันเอง คนนี้เป็นกันเองกับ คนไทยที่นี่มากเลยค่ะ ไม่ถือตัวไม่นั่น นี่เราตรงนี้ที่จับฉลากนะคะ จับฉลากไป ท่านทูตแต่งตัวสวยค่ะ วันนี้ กลุ่มของท่านมา เดี๋ยวเขาต้องเข้าไปดู ท่านจะเดินซื้อของเดินดูของค่ะ คิวมันเยอะน่ะ ให้คนว่างหน่อยก็ได้จะว่างไหมเดี๋ยวนะไปทางนี้ก่อนยังดูไม่หมดเลยอ่ะ นี่ค่ะ วันนี้คนเริ่มมาเยอะแล้ว แต่ขบวนเรายังไม่ได้ ขบวนยังไม่ได้มานะคะขบวนจะตั้งไปตอน 11 โมงค่ะ สวัสดีค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมสวัสดีค่ะไอ สวัสดีค่ะ มีชุดไทยก็มีมาขายอีกแล้วค่ะ ชุดไทย ชุดไทยสวยๆนะคะ ชุดไทย กินไหนสวัสดีค่ะ ขายอะไรกันบ้างคะเนี่ยปลาส้มแล้วเหรอปลาส้มอร่อยใช่ไหม อันนี้อะไรอ่ะส้มผักกาดเหรอ ผักดองเนาะนะคะนี่อร่อยเนี่ย ปลาส้มทอดมันปลากาย ปลาแดดเดียวปลาแดดเดียวนี่ปลาอะไรคะ แบบไหนอ่ะขอดูหน่อยได้ไหม อันนี้เลยใช่ไหมอ๋อนี่ค่ะปลาแดดเดียวนี่ ปลาแดดเดียวปลานิลนะคะทำจากปลานิล เอานี่ถุงนึงเดี๋ยวซื้อถุงนึงค่ะ นี่ วันนี้มาซื้อของกินอย่างเดียวเลย <laughs> ของกินเยอะแล้วก็ได้ภาพสวยๆฝากเพื่อนๆดูด้วยค่ะ นี่ค่ะ ปลาส้มปลานิล ปลาแดดเดียวทอด100 โคนนะคะ100ก็คูณ 3.3 ไปค่ะ330แล้วก็ส้มผัก50ค่ะ ข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวถุงหนึ่งด้วย คิดถึงเพื่อนนะ คุณเพื่อนที่เขาทำปลาขายนี่ เท่าไหร่คะ150ได้ของกินทั้งนั้นเลยค่ะวันนี้ ของกินเยอะ จับตรงนั้นก่อนเหรอเอาเหรอ <laughs> เราขั้นตอนเราต้องจับตรงนี้ก่อนลูกเอมมี่ตักให้ยายหน่อย เอมมี่ตักให้ยายหน่อยมา
ติ๊กจ่ายเงินสดที่กำไร
เอมมี่ต้องเป็นคนตักแล้วยาย อย่า ยายทาไปดู25นะลูกเบอร์ละ25 คนแล้วเอลิสาหันหน้าทางนี้ลูกเอลิสาทางนี้นะคะ
มันเป็นรางวัลปลอบใจค่ะไม่มี
โอ้ยตักไม่ติดลูก เอา นี่ตักได้แล้วลิสาน้อยนี่ค่ะนี่ค่ะ
เดี๋ยวเบอร์ที่สอง
นี่ค่ะตักได้แล้วเอาไปตรงไหนต่อ
นี่ยังใช่ไหมโอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
ลิสาน้อยจับฉลากเธอต้องหันมาหากล้องฉันให้เธอถ่ายกับกล้องฉัน นี่เพื่อนกันเพื่อนกันค่ะถ่ายด้วยกันมาแล้ว นี่เพื่อนเพื่อนเห็นปะเพื่อนเพื่อนกัน รอคิวอยู่นี่เห็นไหมหลานน้อย หลานน้อยหลานน้อยรอคิว โอเคลูกโอเคลูกเด็ดมาแล้วลูกนี่ถ่ายวิดีโอด้วยเห็นไหม นี่จ้ะ4 เบอร์ลิสาน้อย4 เบอร์ค่ะนี่ค่ะอ้าวทีนี้รอ ดูซิจะได้อะไรทั้งนั้น น้องลิสาน้อยจะได้อะไรคะ เปิดเลยค่ะเปิดเลยค่ะ
53
ได้53ลูก53คืออะไรเอ่ย
53ไม่มีค่ะไม่มี
53
รางวัลปลอบใจค่ะเอาอะไรคะ
ไปเลือกเอาทางโน้นอันหนึ่งลูกเอมมี่
เลือกเอา
อันไหนก็ได้เลือกอันนี้ก็ได้ไปเอมมี่ไปเลือกเอาเนี่ยนะเดี๋ยวค่ะหนึ่งอันก่อนไปค่ะอันไหนก็ได้เลือกเอาปลอบใจตรงนี้หนึ่งอัน
โอ้นี่ไง
ต่อไปค่ะ
รับไหมแบบนี้ของ
ต่อไปหนูถือเอมมี่ถือก็ได้เอมมี่ไปไหนล่ะ อันที่สองของเราค่ะ
183รางวัลปลอบใจค่ะ
ปลอบใจอีกแล้วค่ะไปเลือกเอาอันไหนก็ได้ค่ะลูกอันไหนก็ได้ลูก
จะอันไหนก็ได้อย่างหนึ่งค่ะ
โอเคค่ะต่อไปค่ะ
118
118อยู่ตรงไหนเอ่ยดู118สิลูกดู118นี้ป่ะแพน
รางวัลปลอบใจอีกแล้วขนมนะคะเรายาหม่องก็ได้จะไปใช้
ปลอบใจอีกแล้ว อย่ามองอย่ามองไปบ้างเอาไปให้ยายนะอย่ามองให้ยาย
ยาหม่องไปใช้อันนึง
แล้วมาดูอันสุดท้ายอลิซาเบธมา
เบอร์ 4
เบอร์4มีเปล่าดูซิ
ได้รางวัลใหญ่นะคะ
อุ้ยเราได้รางวัลใหญ่ด้วยอ่ะ โอ้ยเราต้องจับอีกรอบนึงว่ะ โอ้
แต่ว่าของเขา
ย นั่นน่ะสิพูดถึงว่าเราต้องจับมาอีกรอบนึงบอกแล้วว่ามีรางวัลดีๆแล้วหนูอยู่ไหนกล้องเนี่ยอย่าถ่ายใกล้นะถ่ายดูรางวัลนะว่าจะได้อะไรด้วย
ที่รางวัลปลอบใจหมดเลยค่ะ
ปลอบใจหมดเลยเรา บอกแล้วโอเคค่ะไปหยิบอีกเราหยิบได้4อัน
เอา
โอเคค่ะ
ยาหม่องหรือว่าขนมหยิบเลยค่ะ
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่อีกรอบนึง
จ้าขอบคุณค่ะ
โอเคไปเอาใหม่อีกรอบนึงลูก ไปก่อนให้คนอื่นเขาก่อนได้แต่ได้ปลอบใจดูเขาได้
โชคดีจังเลย
บอกแล้วให้เอมมี่จับไม่เอา
ขายเมล็ดผักได้
ไม่ได้ป่ะต้องเอาทุกร้าน <laughs> สวัสดีค่ะโอ้ยคนสวยด้วยค่ะวันนี้แม่ค้าสวย แม่ค้าอยากขายอะไรบ้างกันคะ
นี่ขนมหวานค่ะแล้วก็ของเบ็ดเตล็ดอันนี้ก็เป็นของแห้งค่ะ
ของเบ็ดเตล็ด ของแห้งใช่ไหม
แบบสำเร็จก็มีค่ะทานได้เลยก็มีนะคะปลากรอบ
ใช่ไหมก็มีพริกด้วย
แล้วก็มีกะปิ
นี่ไง ยายรอนได้อะไรบ้างยายรอนน่ะได้อะไรบ้างยาย ได้อะไรบ้างอะโหของเต็มเลยเนี่ยได้ของเยอะๆเลยนี่ไง
ยายอุดหนุน
ก็นี่ไงก็กำลังหาอยู่นี่กำลังซื้อ
ก๋วยเตี๋ยวแล้วค่ะ
หนูเอาอะไรลูกอลิซาเบธนี่มีของขายเยอะๆเลยลูก
อันนี้ทาโร่เด็กชอบมากนะคะอร่อย
ทาโร่ก็มีเอมมี่ลูก
แบบรส original ก็มี
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้มันเป็นรส
อันนี้ผงอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นปลาป่น
อ๋อปลาป่นค่ะอันนี้คือปลาป่น
ปลาป่นเอาไว้โรยใส่ส้มตำหรือว่ากิน
อ๋อเป็นปลาป่นนะคะ
เป็นน้ำพริกน้ำปลาก็ทำได้
มีบอกแล้วมีเยอะ แล้วก็มีน้ำพริกอะไรเรามีไหมอันนี้คืออะไรก๋วยเตี๋ยวเรือ
นี่มี อันนี้เหรอคะอันไหนนี้เหรอคะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือมีแบบแห้งค่ะอันนี้แบบแห้งอันนี้แบบน้ำเส้นเล็กเส้นหมี่มีไหมมีอีกไหม50
ขายยังไงกับก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือขายยังไงพี่จะเอานั่นแหละที่ต้องการเลย
35ค่ะ 3 ห่อ 100
โอ้ขายถูกกว่ายายแอล เอาไปเอามา
35 3 ห่อ
เอา3 ห่อ 100มาเลือกมา
เอาอะไรมั่งคะแบบแห้งไหม
แยกรวมๆแบบน้ำแบบนั่นนะแยกมา
แบบน้ำน้ำมันมีเส้นเล็กเส้นหมี่
รวมๆมา เส้นเล็ก
เส้นเล็กแล้วก็เส้นหมี่เอา 3 อย่างเลยเนาะ
จ้ะเส้นเล็ก โอเค
เอารวมๆนะคะ
ค่ะค่ะ รวมๆกันมานะคะซื้อของนะคะ แล้วก็ เอาอีก
เอาอีกเหรอคะ
หนึ่งชุด
หนึ่งชุดก็คือ2ชุดนะคะ
เลือก เออ
ใส่รวมกัน
ใส่รวมกันได้โอเค นี่ค่ะเพราะว่าหากินยากอยู่
ก็เส้นหมี่
ถ้าบ้านเราขายค่ะบ้านเราขาย35ทางนี้ก็35เหมือนกันค่ะก็ซื้อมาจากบ้านเราอยู่ แต่ว่า หมดกันนี่อะไรก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือเอาใส่ให้พี่ยัง
ใช่ ได้แล้วค่ะเหมือนกันค่ะ
โอเค เป็น
มีเส้นเล็กเส้นเล็ก2เส้นหมี่2แล้วก็แห้ง2ที่เอาเป็น2ชุดนะคะ
จ้ะรวมเป็น200นะคะ นี่ค่ะจ่ายตังค์ด้วยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
นี่ค่ะจ่ายตังค์แล้วค่ะค่ะบ๊ายบายค่ะ นี่ค่ะ ค่ะค่ะท่านทูตค่ะสวัสดีค่ะนี่คณะท่านทูตค่ะ นี่ค่ะ แล้วนี่ขายอะไรคะสวัสดีค่ะโอ๊ยหล่อนขายอยู่ตรงไหนหล่อนฉันหาหล่อนไม่เจอเห็นไหมคะนางงามนางงามสายสมรคนนี้ค่ะโอเคค่ะสวยเชียวนะหล่อนวันนี้ ไอ้ไหนน้ำพริกฉันที่สั่งไว้เหรอ เอาเหรอน้ำพริกอยู่ไหนน้ำพริก ที่ฉันสั่งไว้นะมีน้ำพริกอะไรบ้างเอ่ยนี่สายสมรค่ะ พริกหยวกอย่างเดียวใช่ไหม นี่ค่ะคุณนายสายสมร ร้านค้าเยอะแยะเลยค่ะงานนี้ เห็นไหมคะมีร้านค้าเยอะมีชาดำเย็นชาเขียวกระเจี๊ยบเห็นไหมลูก โอเลี้ยงลอดช่องเฉาก๊วยนมสดอะไรเขาเนี่ยแก้วละ50ค่ะ อันนี้คุณนายสายสมรเขาขายอยู่ เอาแม่ค้าไม่เก็บตังค์กันเหรอคะ <laughs> มาเก็บตังค์กันเหรอคะ เตรียมจะไปเดินขบวนกันค่ะสวยๆชุดสาวๆมาเอาตังค์ก่อน <laughs> จ่ายตังค์ก่อน ได้ไงที่สั่งไว้น่ะน้ำพริกกับไอ้หมูอะไรหมูเนื้อทอดใช่ไหม โอ้ฉันซื้อทุกร้านเลยหล่อนซื้อทุกร้านจะไม่มีที่ใส่ของอยู่ อ่ะ
แซ่บๆเจ๊แซ่บ
เห็นไหม เนี่ยอย่าลืมกดติดตามฉันนะจ๊ะเข้าไปดูคนสวยตัวเองด้วยนะคะ เอมมี่ฝากไปไว้ที่รถหน่อยลูกยายจะเดินต่อไป ร้านนั้นเลยไม่ได้ซื้อเลยผ่านมาแล้ว นี่ขนมก็มีค่ะขนมเยอะแยะเลยค่ะ มีเครื่องดื่มนี่ค่ะขนมนะคะขนมมีเยอะ นี่ค่ะอันนี้เยอะแยะเลยเหมือนกันคนนี้ ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ค้าขายอะไรบ้างคะเนี่ย หลายอย่างเลยใช่ไหมคะ ซาลาเปาด้วยเหรอคะนี่ซาลาเปา นี่น้ำจิ้มเขาทำดูสิคะเป็นหม้อใหญ่ๆเลยนะ น้ำจิ้มทำเป็นหม้อใหญ่มาก ซาลาเปานี่อันนี้
ไก่
ร้อน
ไก่ไก่กับหมูเหมือนกันหรือหมูหมดหมู
ซาลาเปาก็มีนะคะ แม่ค้ากินข้าวก่อน แม่ค้ากินข้าวก่อน แม่ค้ากินข้าวก่อนเอาทางนี้ก็ได้ค่ะ นี่ก่อนก็ได้ นี่ค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ขายอะไรกันบ้างคะเนี่ยโอ้หลายอย่างนะคะเนี่ย
ไก่
ยำรวมมิตรข้าวมันไก่ลาบไก่โอ้ เอาข้าวมันไก่ก็ได้ค่ะข้าวมันไก่ใส่ห่อหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะของกินทั้งนั้นเลยค่ะวันนี้มาซื้อของกินล้วนๆเลย ของกินเยอะเลยค่ะโหน่าทานเนี่ยโหทำน่าทานมากเลย ก็ทำน่าทานค่ะนี่มี อันนี้คือ อะไรบ้างเนี่ยยำแหนมเหรอคะ ยำแหนมโอ้รุ่น <laughs> นี่คุณแม่ครัวขนมจีนก็มีนะคะแม่ค้าเนี่ย นี่เราจะมาจากเมืองไหนคะเนี่ยเรามาจากเมืองไหนล่ะ อ๋อเทนสเบิร์กค่ะแม่ค้าเอาซันเดปิยุทธค่ะโอ้แม่ค้ามาทั่วทิศเหมือนกันค่ะวันนี้ แม่ค้ามาไกลนะคะ นี่ค่ะมาร้านนี้ต่อนะคะ ดูร้านนี้ ขายอะไรบ้างเอ่ย สวัสดีค่ะโอ้ยคนสวยใส่ชุดไทยสวยค่ะเห็นไหม สวยสวยค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะ
นี่ก็ใส่ชุดสวยคนละค่ะคุณพี่ใส่ชุดสวยๆวันนี้ชุดไทยเราสวยงามอยู่แล้วนะคะ
เยอะเลย
ชุดไทยขายชุดไทยด้วยเหรอคะ
ที่ไหนนะแม่ดาเขาเป็นอะไรสักอย่างนะ
เขาเป็นแม่แลกเงินได้นี่แม่แลกเพราะว่า
น้ำพริกกากหมู
ไม่รู้ว่าที่ไหน
เขาเรียนได้อยู่ลาวนี่พี่
มีน้ำพริกด้วยค่ะ
พี่จะไปเก็บแล้วดีนี่
น้ำพริกด้วยเหรอคะคุณพี่ขอชิมนิดนึงได้ไหม
ชิมเลยค่ะชิมเลยค่ะ
เดี๋ยวชิมหน่อยนะคะ
น้ำพริกอะไรนะแพร
น้ำพริกกากหมูเห็นไหมเขาเขียนบอกน้ำพริกกากหมู อร่อยค่ะ อร่อยขายชุดเท่าไหร่คะ
ชุดเท่าไหร่น้ำพริก
ขายกล่องเท่าไหร่เอ่ย เอากล่องหนึ่งค่ะ อร่อยอร่อย
อันนี้มาก
น้ำพริกอร่อยค่ะจ้ะจ้ะ พี่เขาขายกระเป๋ารองเท้ามาจากไทยด้วยนะคะ
กล่องละ100
กล่องละ100จะไปทอนทำไมคุณพี่ <laughs> เดี๋ยวน้องเขาขาดทุนโอเคค่ะ ค่ะ นี่ชุดไทยสวยๆค่ะ นี่ชุดไทย ก็มีชุดไทยสวยๆนะคะร้านนี้
ไก่
ค่ะนี่เป็นขบวนที่เตรียมที่จะเดินไปหาเสด็จพ่อที่ท่าน้ำที่ท่านอยู่นะคะ มีท่านทูตร่วมขบวนด้วยค่ะแล้วก็ มีรูปเสด็จพ่อเลยพวงมาลัยมากมายนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวขบวนจะเดินไปที่ ท่าเรือนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ขบวนที่จะเดินหาเสด็จ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเห็นไหมคะสองสาวสวยๆมางานด้วยเห็นไหม เอ๊ะมาเที่ยวงานเสด็จพ่อด้วยกันนะคะ รวยๆรวยๆค่ะสวยๆค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวขบวนจะเดินไปนะคะขบวนจะเดินไปที่ท่าน เดี๋ยวเราจะตามไปดูด้วยกันนะคะ คุณนายเร็วๆครับเข้าขบวนไปเข้าขบวนเห็นไหมคะคุณนายเข้าขบวนแล้วไป เห็นไหมคะขบวน จะเดินไปที่ พระองค์ท่านเสด็จประทับอยู่นะคะขบวนสวยงามค่ะ นี่ค่ะท่านทูตเรา ท่านทูตใส่ชุดสีชมพูนะคะเห็นไหมคะ ท่านทูตค่ะท่านทูตสวยงามค่ะแต่งตัวชุดไทยสวยงามนะคะ งานนี้ค่ะ คนไทยสวยงาม เดี๋ยวไปดูร้านอื่นก่อน นี่กลุ่มของท่านทูตมาจากออสโลนะคะ
ได้เลย เดี๋ยวลุ้นทองทุกคน
นี่กลุ่มของ
เบอร์เท่าไหร่เบอร์เท่าไหร่เบอร์ละ
อะไรเนี่ย
โอ้โหมีลุ้นทองลุ้นอะไรด้วยสุดยอดเลย
สาว เออ
เอา5 เบอร์ค่ะ
แล้วจับตรงไหนให้พี่จับบ้างสิเอา
4 เบอร์
ลิสาน้อยอยู่ไหนลูก
ไม่ค่ะ
มาจับนี่มาจับนี่มา ต้องมีอยู่แล้วค่ะสมาชิกใหม่เรา <laughs> เห็นไหมคะ คุณพี่ค่ะพวกคุณพี่ คุณพี่ชื่ออะไรคะคุณพี่แสงเซ็กซี่มากเนี่ยชื่ออะไรคะคุณพี่ ค่ะ พี่สุดานะคะเซ็กซี่มาก เซ็กซี่มากเซ็กซี่มากเห็นไหมคะสมาชิกเรา เก็บบรรยากาศรอบงานนะคะ บรรยากาศรอบงานยายรอน เห็นไหมคะคนเยอะแยะเลยค่ะ คนมาเที่ยวงานเยอะแยะเลย สวัสดีค่ะอ๋อคุณนายพิมพ์ทำไมไม่ไปร่วมขบวนเขาคะ อ๋อเห็นไหมคะนี่น้องพิมพ์คนสวยเมืองนี้ค่ะ คนสวยและรวยค่ะคนนี้รวยมากรวยมาก สวัสดีค่ะ ฮายนี่ค่ะเพื่อนๆเขาเห็นไหม สาวๆสวยอย่าลืมกดติดตามนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องนะคะ เห็นไหมคะบรรยากาศว่าคนไทยของเราที่นี่ร่วมสามัคคีกันดีมากค่ะ มาช่วยงานแล้วก็มาดู งานเสด็จพ่อแล้วก็นั่งรับประทานอาหารกันเป็นกันเองนะคะ เห็นไหมคะเยอะแยะมากเลยค่ะ บรรยากาศค่ะบรรยากาศนะคะ ในลอนอยู่นู่น นะคะบรรยากาศรอบงานนะคะ บรรยากาศรอบๆงานค่ะ คุณนายศรีแล้วไปไหนไม่เห็นไปเดินขบวนกับเขาเลยนะคะ ไม่ได้ไปค่ะเอาแล้วกลับมาจากไทยแล้วเป็นไงอ่ะทำไมกลับไวอ่ะพี่ตู่กลับยัง อ๋อเหรอโอเคโอเคแล้วไม่เห็นมางานกันด้วย ไปอยู่ตรงไหนกันเนี่ยอยู่นี่กันเองลิสาน้อยอยู่ไหนลูกน้องเป็นไงบ้างอะเนี่ยยายก็ไปเดินแต่ถ่ายขบวนเขา น้องหลับหรือยังหนู ลิสาน้อยหลับหรือยังคะยายมาแล้วยิ้มยิ้มยิ้มเลย หิวนมหรือเปล่าลูกหิวนมเหรอคะเฮ้ยยิ้มแล้วหลานยายเลยลูกเหรอ ยิ้มแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านนี้ยังไม่ได้ขายเลย จะซื้อของค่ะ ปลาหมึกอยู่ไหนเอ่ย ปลาหมึกอ่ะ ปลาหมึก เอาปลาหมึกกล้วยสักแพ็คหนึ่ง นะคะ อยากได้ปลาหมึกกล้วย ท่านี้ร้านใหญ่ค่ะ ร้านใหญ่ที่เราเคยถ่ายไปที่งานบ้านแอนนะคะ ของเยอะแยะมากมายเหมือนเดิมค่ะ ของเยอะค่ะ มีอะไรบ้างเห็นไหมคะ ของกินพริกป่น พริกป่น อันนี้อร่อย เอาพริกป่นด้วยนะคะ พริกป่นอยู่ไหนไม่รู้ พริกป่นด้วย เอาพริกป่นห่อหนึ่งนะคะ นี่ของเยอะแยะมากเลย หนูได้อะไรบ้างอะลูก เห็นไหมของเยอะแยะมากเลย โอ้โห อะไรนะนะจะเอาอะไรเมื่อกี้อะพริกป่นแล้วก็นี่ทุเรียน เขาบอกเนี่ยพี่เขา นี่คนพี่เขา คะหนูได้อะไรลูก อะไรนะลอดช่องอยู่แถวนั้น เดี๋ยวอะไรเมื่อกี้จะเอาอะไรปลาหมึก ปลาหมึก ปลาหมึกอยู่ไหนหนอ ของเยอะแยะมากมายเลยค่ะ นี่ขนมเปี๊ยะอะไรนะอ๋อนี่กระท้อนค่ะ กระท้อน กระท้อนนะคะ ปลาร้า กระท้อนมีทั้งแบบเป็นนี่ แบบเป็นลูกๆมา แล้วก็แบบที่ทำเป็นกระท้อนทรงเครื่องนะคะ แล้วก็นี่ด้วย
ใจ
นี่เห็นไหม
คะ
ไปหา เดี๋ยวเราไปหาดูที่เราต้องการ นี่ปลาหมึกอยู่ไหนอ่ะพี่ยังไม่เจออันนี้เนี่ยเดี๋ยวไปดูปลาหมึกก่อนค่ะ อยากได้อ๋อ เอออ๋อรุ่นนี้ตัวน้อยเหรอรุ่นนี้หรือว่าตัวประมาณนี้ เอาตัวใหญ่ไม่มีเหรอมีเท่านี้ใช่ไหม เท่านี้ค่ะ250 250ก็เอาค่ะไปกินกับข้าวเหนียวร้อนๆก็อร่อยอยู่ ถ้าเรายังไม่ได้กลับบ้านง่ายนี่นะปลายปีนี่ค่ะ